สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาดูการขยายเนื้อพระสมเด็จสูตรวัดระฆังของสมเด็จพุทธจารย์โต เป็นสมเด็จหลังตราแผ่นดิน พระอายุ 70 ปี ที่ทำการขยายด้วยกล้อง1000x เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้ศึกษาสูตรเนื้อพระแท้ๆของวัดระฆังเป็นอย่างไรนะครับ ชมเพลินๆกันไปนะครับ ช่วยกด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับสวัสดี